หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 5 เลกแลนด์บก.เวียงชัยกองบัญชาการส่วนหน้า ไม่ใช่เฉพาะเสนาธิการใหญ่แต่เพียงคนเดียวที่ต้องตะลึงกับข่าวนี้พันตรีอเมริกันทั้งสองสองสาว CIA ลูกทีมนักรบรับจ้างและคณะนายทหารระดับเสนาธิการทั้งหมดต่างเกิดอาการชาวาบลงไปถึงไขสันหลังลืมหายใจขึ้นมาทันที เหตุการณ์ตอนนั้นพันตรีโรเจอร์พันตรีคอลินกำลังติดต่อรับข่าวกับแลมดาแคทไอส์เพื่อรับทราบผลการยิงจรวดนำวิถีวันนากำลังซบอิงแอบไหล่ชายคนรักจนเพลิดเพลินเดียมดินนูอยู่กับจ่ายุทธพงศ์นักรบรับจ้างคนอื่นๆสนใจแต่กลุ่มไฟกองใหญ่อันเกิดจากอำนาจระเบิดของหัวจรวดณบริเวณเป้าหมายในขณะที่จ่าดาวเหนือหลบความสนใจจากแลมดาแคทไอส์พอเห็นว่ามีคนติดตามความเคลื่อนไหวอยู่แล้วไม่สนใจแม้แต่ไออุ่นนุ่มๆแข็งๆในอกเสื้อสาวที่อัดติดต้นแขนอยู่ตลอดเวลาแต่กลับไปสนใจข่าวจากแบ็คเรย์เครื่องบินจารกรรมทางทหาร SR-7 ทำการติดต่อกับแผนกยุทธการของบก.เวียงชัยนี่คือความเป็นมาของข่าวสำคัญชิ้นใหม่ที่ไม่มีใครรู้มันเป็นความซอกแซกเที่ยวอยากรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเสียทั้งหมดของคนช่างสอดรู้สอดเห็นอย่างจ่าดาวเหนือเองเมื่อไม่มีใครสามารถให้ความกระจ่างแก่เสนาธิการใหญ่ได้จำเป็นอย่างยิ่งต้องเป็นจ่าดาวเหนือคำพูดชุดแรกยังไม่กระจ่างเสนาธิการใหญ่จึงเร่งรัดเอารายละเอียด คุณมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ไหม เท่าที่ฟังจากรายงานของแบ็คเลย์ได้ยินว่า3ขบวนนั้นเป็นขบวนรถถังกับขบวนลากจูงปืนใหญ่ส่วนจะกำหนดว่าจำนวนเท่าไหร่ยังกำหนดชี้ชัดลงไปไม่ได้แบ็คเลย์รายงานเรื่องนี้ให้เลกแลนด์รู้แล้วใช่ไหมใช่ครับผมได้ยินข่าวนี้มาจากวิทยุที่แบ็คเลย์ติดต่อกับยุทธการเลกแลนด์ผมไม่ได้สอบถามรายละเอียดเพราะไม่ต้องการแทรกข่ายวิทยุคิดว่าถ้าต้องการรู้เพิ่มเติมแล้วค่อยเช็คจากเลกแลนด์ทีหลังก็ได้ ความจริงอ่ะคุณน่ารีบวิทยุถึงผมเลยนะนอสตาเอ้าก็นั่นมันหน้าที่ยุทธการเลกแลนด์เขาไม่ใช่เหรอครับแล้วคุณรู้ไหมทำไมเลกแลนด์ถึงไม่รายงานข่าวด่วนที่สุดเข้ามา Colonel ทำไม Colonel ไม่วิทยุไปถามเขาเองล่ะครับถามเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ผมว่าคำตอบคงชัวร์กว่าเยอะก็ได้ก็ได้ ท่ามกลางสายตาจ้องมองสลับไปมาระหว่างพันเอกนอร์แมนกับจ่าดาวเหนือของบรรดานายทหารที่รายล้อมรอฟังคำตอบนั้นทุกคนรู้สึกกระวนกระวายใจเป็นที่สุดแต่ไม่อาจสอดแทรกคำพูดหรือคำถามใดๆได้ ข้าศึกจำนวนถึง3ขบวนใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กที่คนระดับมันสมองของกองทัพจะพึงมองข้ามหรือปล่อยปละละเลยเวลาให้เนิ่นนานไปโดยไม่นำพาหลายคนหมดอารมณ์ดื่มเบียร์ถือค้างเติ่งอยู่ในมืออย่างนั้นแต่บางคนกลับดื่มหนักเพื่อคลายความเครียดและช่วยให้สมองแล่นขึ้น เสนาธิการใหญ่หยิบไอคอมประจำตัวขึ้นมาจากซอกเอวจัดการเปลี่ยนความถี่ไป band D แล้วเรียกถามทันที กาแล็กซี่ผมต้องการติดต่อเลคแลนด์ด่วนเดี๋ยวนี้เลย ด้วยความมั่นใจในความแน่นอนของระบบการติดต่อสื่อสารสั่งการทันทีโดยไม่ต้องรอเรียกขานก่อนแต่อย่างใดจากวิทยุมือถือผ่านเข้าศูนย์วิทยุถ่ายทอดของกองกำลังในบริเวณสถานทูตไปยังศูนย์วิทยุกาแล็กซีในบก.ทุ่งไหหินซึ่งทั้งสองหน่วย standby เครื่องตลอด 24 ชั่วโมง เสียงจาก remote speaker ดังขึ้นพนักงานวิทยุกาแล็กซีจำได้แม่นว่าเป็นเสียงใครรับทราบและเข้าใจดีทุกประการโดยไม่มีการสอบถามย้อนให้เสียเวลาจัดการเสียบสายแจ็คผลักสวิตช์เป๊ะเดียวระยะทางไกลจากฝั่งตะวันตกถึงฝั่งตะวันออกของลาวทั้งประเทศก็กลายเป็นไกลเพียงลัดนิ้วมือเดียวทันทีโดยระบบถ่ายทอดเวียงจันทร์ทุ่งไหหินซำเหนือ เลคแลนด์จากซันไรส์เปลี่ยน เรียกครั้งเดียวแล้วรอชั่วไม่ถึงอึดใจเสียงตอบจากเลคแลนด์กองบัญชาการส่วนหน้าค่ายเวียงชัยแขวงซำเหนือติดชายแดนลาวเวียดนามเหนือก็มีมาโดยเสียงของผบ.บก.เวียงชัย จากสตาร์ดัสชัดเจนดีส่งข่าวได้เปลี่ยน Very good Stardust การ standby วิทยุของคุณดีมากสามารถตอบโต้ทันทีแบบนี้ผมชอบขอให้คุณรายงานสถานการณ์ในห้วง 6 ชั่วโมงที่แล้วด่วนโอเคซันไรส์สถานการณ์ใน XO หลังจาก Lambda Cat Eye ปฏิบัติการเสร็จแล้วทุกอย่างสงบเรียบร้อยผมกำลังเร่ง SP รวบรวมรายละเอียดคาดว่าภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าคงได้มาบ้างบางส่วนสถานการณ์ OS ทราบข่าวเบื้องต้นจากแบ็กเรย์ว่าตรวจพบกำลังของ VNN 3 ขบวนใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาทางเลคแลนด์ขณะนี้กำลังติดตามรายละเอียดเปลี่ยน รหัสที่ใช้ประจำจนติดปากคุ้นหูสามารถแปลได้โดยไม่ต้องเปิดคีย์ XO คือลาวซึ่งหมายถึงพื้นที่ฝ่ายเรา OS คือข้าศึกซึ่งหมายถึงพื้นที่เวียดนามเหนือ SP คือแหล่งข่าวซึ่งหมายถึงสายลับจัดตั้ง VNN คือเวียดนามเหนือหมายถึงข้าศึกที่ยังอยู่นอกพื้นที่ฝ่ายเรา ทุกคนในวงล้อมฟังเสียงรายงานจากพันโทรอบสันผบ.บก.เวียงชัยจากเครื่องวิทยุของเสนาธิการใหญ่นิ่งเงียบด้วยความสงบต่างปิดปากตัวเองคอยเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจยกเว้นพันตรีโรเจอร์เพียงคนเดียวที่ใช้วิทยุของตนเปิด band D แล้วรับฟังในขณะที่คนอื่นๆแม้มีวิทยุโมเดลเดียวกันแต่กลับไม่ทำตามอย่างส่วนจ่าดาวเหนือถึงสนใจมากเพียงใดก็ไม่แสดงออกฟังวิทยุของพันตรีโรเจอร์ไปเรื่อยๆยกเบียร์ขึ้นจิบไปพลางๆสายตามองผ่านม่านสีดำยามราตรียังไร้ขอบเขตด้วยอาการครุ่นคิดสมองกำลังวาดภาพข้าศึก3หน่วยขนาดใหญ่ทุ่มกำลังโหมเข้าตีบก.เวียงชัยภายใต้การสนับสนุนการรบค่อนข้างดีเพราะอยู่ในเขตดินแดนของตนเราคงไม่แตกต่างหรืออาจรุนแรงกว่าเมื่อครั้งเวียดกงระดมสรรพกำลังเข้าตีบก.สกายไลน์เนินยุทธศาสตร์สำคัญสุดแห่งหนึ่งในพื้นที่ทุ่งไหหินตอนใต้เป็นแน่ ขณะนี้แบ็คเรย์กลับไปหรือยังกลับไปเมื่อ15 นาทีนี้เองเห็นว่ามีภารกิจด่วนบริเวณรอยต่อเวียดนามเหนือจีนที่เพนตากอนมอบหมายมาต่างหากเปลี่ยนโอเค I see คุณแจ้งรายละเอียดเท่าที่คุณมีอยู่เดี๋ยวนี้ผมทราบบ้างได้ไหมแน่นอนซันไรจากรายงานแบ็คเรย์ครั้งสุดท้ายตรวจพบ VNN ใน OS ที่ 52 กิโลเมตร 85 ดีกรีบริเวณตารางพิกัด Uniform Bravo 4156 ทั้งหมดกระจายกันเป็น 3 ส่วนแต่ละส่วนห่างกันราว 2 กิโลเมตรเคลื่อนที่ช้าๆเปลี่ยนขณะนี้แหละยังเคลื่อนที่อยู่หรือว่าหยุดอยู่ที่แล้วไม่ทราบยังไม่ได้รับรายงานแล้วทำยังไงคุณถึงจะทราบรายงานที่ว่าคุณสามารถได้มาจากทางไหนคงไม่มีปัญหาเพราะผมสั่งให้ไดมอนด์เรย์ออกลาดตระเวนถ่ายภาพในเวลากลางคืนแล้วขณะนี้กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่แต่ภาพที่ได้จากไดมอนด์เรย์มันจะเป็นภาพนิ่งคุณจะทราบความเคลื่อนไหวของ VNN ได้ยังไงผมสั่งให้บินลาดตระเวนถ่ายภาพเฉพาะบริเวณในทุกๆ10 นาทีหลังจากนั้นเรานำภาพถ่ายทั้งหมดมาเปรียบเทียบพิกัดก็พอจะทราบแนวทิศการเคลื่อนที่ได้โอเคผมเห็นด้วยถ้างั้นก่อนสว่างหรือยังช้าพรุ่งนี้เราก็คงรู้เรื่องแล้วเรื่อง VNN และอย่างอื่นล่ะคุณมีมาตรการอย่างไรบ้างผมส่งหน่วยลาดตระเวนหาข่าวพิสูจน์ทราบทางพื้นดินเดินทางเข้าไปใน OS แล้วจำนวน2ชุดชุดละ12คนให้มุ่งเข้าหาพิกัดนั้นเลยแล้วคุณจัดทหารพวกไหนออกลาดตระเวนมงทั้งหมดโอเคคุณรายงานผลการปฏิบัติมาเป็นระยะเลยนะไม่ต้องรอให้ผมเรียก standby เสนาธิการใหญ่ระงับวิทยุเราหันมาทางจ่าดาวเหนือกับพันตรีโรเจอร์อีกครั้งเตรียมตั้งคำถามเพื่อขอทราบหนทางปฏิบัติ เสนาธิการใหญ่นายทหารยุทธการผู้ช่วยนายทหารยุทธการนายทหารการข่าวหัวหน้าทีมนักรบรับจ้างครบทีมปรากฏตัวขึ้นที่ห้องยุทธการในขณะที่วันนากับเดียมดินหนูแยกไปแผนกสายฟ้างานดักฟังคลื่นวิทยุของเวียดนามเหนือซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์การติดต่อสื่อสารห่างจากอาคารห้องยุทธการไม่มากนัก บนแผนที่สถานการณ์เจ้าหน้าที่การข่าวได้พลอตพิกัดบางส่วนลงไปบ้างแล้วขณะทีมงานต่างจ้องมองเป็นตาเดียวเครื่องหมายแผนที่สัญลักษณ์ทางทหารเป็นรูปที่มีความยาวเท่าๆกัน3เครื่องหมายอยู่ในเขตแดนเวียดนามเหนือห่างจากเขตแดน 50-80 กิโลเมตรพุ่งตรงเข้าหาเมืองเวียงชัย เพียงแค่การสันนิษฐานขั้นต้นก็พอพิจารณาออกว่าเป้าหมายของกำลังรบทั้ง3หน่วยนั้นคือที่ไหนเสนาธิการใหญ่ผลักตัวเองห่างออกมาแล้วถามนายทหารการข่าวขึ้นเป็นอันดับแรก Captain เนลสันเรามีข่าวทหารเวียดนามเหนือทั้ง3หน่วยนี้มาก่อนบ้างไหมไม่เลยครับ Colonel ทหารพวกนี้เพิ่งเคลื่อนย้ายเข้ามาแหล่งข่าวอาจยังไม่ทราบนายทหารการข่าวให้เหตุผลเท่าที่คิดได้เสนาธิการใหญ่เม้มริมฝีปากนิ่งจนเป็นเส้นตรงเพ่งมองแผนที่สถานการณ์เขม็งแล้วเพิ่มเติมคำถามต่อ ถ้างั้นคุณมาช่วยผมวิเคราะห์หน่อยสิทหารพวกนี้มาจากไหน จากฮานอยไฮฟองเบียนหว่าหรืออาจจะเป็นที่ไหนสักแห่งซึ่งลึกเข้าไปในดินแดนเวียดนามเหนือก็ได้ครับโอเคเราสามารถหาความจริงข้อนี้ได้ด้วยการดูจากแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศและด้วยเวลาไม่นานเกินรอแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศต่อที่ตั้งทางทหารโดยเครื่องบินลาดตระเวนไดมอนด์เรย์จำนวน6แผ่นก็ถูกทำมากางแผ่ลงบนโต๊ะเสนาธิการใหญ่เริ่มแจ้งเหตุผลเป็นคนแรก แผนที่พวกนี้ถ่ายทุกวันเว้นวันรวมเวลาทั้งสิ้นกว่า10วันโดยนับย้อนหลังไปจากวันนี้คุณจะเห็นได้ว่าไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังขนาดใหญ่ปรากฏเลยทุกคนมองตามมือชี้บนแผนที่ภาพถ่ายแล้วเกิดความรู้สึกเห็นด้วยกับเหตุผลนั้น โอเคเมื่อไม่มีใครโต้แย้งแสดงว่าเห็นด้วยความจริงข้อนี้ทีนี้เรามาช่วยกันคิดซิว่าจู่ๆขบวนทหารขนาดใหญ่ถึง3ขบวนปรากฏขึ้นโดยไม่มีการข่าวล่วงหน้าได้ยังไง เสนาธิการใหญ่กวาดสายตาสำรวจดวงหน้าของทุกๆคนขณะร่วมโต๊ะสุดท้ายมาจ้องหยุดที่จ่าดาวเหนือก่อนจะเปรยขึ้น ฐานเวียดนามเหนือหายตัวได้พวกนี้โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินอย่างนั้นหรือไง คำถามนี้ไม่ใช่คำถามจากปากเสนาธิการใหญ่ใส่หน้าจ่าดาวเหนือจ่าดาวเหนือไม่ตอบได้แต่หัวเราะในลำคอเบาๆ หรือว่าการเคลื่อนกำลังคราวนี้ทำแบบขบวนทยอยแทรกซึมมาทีละน้อยละน้อยใช้เวลามากหน่อยแล้วมารวมกันตรงจุดนี้แล้วจึงเริ่มเคลื่อนกำลังพร้อมกันเป็นขบวน เสนาธิการใหญ่จ้องหน้าจ่าดาวเหนือเขม็งคำถามซึ่งดูเหมือนไม่ใช่คำถามแต่จำเป็นต้องตอบนักรบรับจ้างอัดบุหรี่เข้าปอดอีกครั้งพยายามเก็บความรู้สึกกรณีการไม่ชอบพูดอะไรอะไรแบบคาดการณ์ล่วงหน้าแต่ครั้งนี้ถึงไม่ชอบก็ต้องพูดขยับตัวเล็กน้อยพอหายอึดอัด คือเนี่ยครับ